สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ ฮะ เทนี่บ่ เทตรงนี้ เทตรงนี้ ไปเลย ไปเลย
เทนี่ก็ได้ เทนี่ก็ได้ เทนี่ออกง่ายกว่าไหม
เทตรงนี้แล้ว ไล่มา โบกรถเจ้าอะ มาแล้วครับ ต้อมหมอความ โอ้โห โอ้ ฝุ่นเยอะมาก นี่ครับ ตรงนี้ประมาณ 30 เที่ยวครับ เฮ้ย โอ้ ตกใจหมดเลย อู้ ยังวะ
จ้างไปนอน
ฮะ
จ้างไปนอน
อันนี้จ้างค่ายังเนี่ย
โอ้โห ไป
ฮะ โอ้ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ใช้หนี้อีกเว้ย สุดยอดอีหลีป่ะ โอ้ ต้องมีดอกเลยเนี่ย ตกใจหมดเลย ปาตะผู้ใด ผู้จัดการนี่เอง ไปแล้ว โอ้ ใช้หนี้ครับผม ยืมผมไป 100 คืนแล้ว อย่างนี้ต้องคิดดอกนะ ต้องคิดดอก โอ้ย เสก เบาๆ เบาๆ แอน แต่ตรงนี้งานไม่ขาดเลยครับ ตรงนั้นเสร็จมาตรงนี้ต่อเลย งานฝรั่งเสร็จแล้ว เจ๊ก็ประจำการเหมือนเดิมครับ มาขับรถไถให้ตาตุงเหมือนเดิม ดินก็จะประมาณนี้เลยครับ แต่มันก็ผสมกันไปเนาะ ผสมกันไป ทั้งหน้าดินทั้งดินแบบนี้เลยครับ ต้องผสมกันไป
1,500 แล้ว
ฮะ โอ้ อ่ะ มาละนะแซก <laughs> นี่ เอา เทตรงนี้ เออ เอา เอา หน่อยนึงก็เอา ไม่ยุบหรอก รถแรงอยู่แล้ว รถแรงกลัวอะไร อ่ะ โยกหน่อย โยกหน่อย อ๋อ โอ้ ดินตรงนี้แตกหมดแล้ว เออ แต่วันนี้จะวิ่งไกลครับ มันไม่ได้วิ่งไกลหรอกนะ แต่ถนนมันออกยากครับ ถนนออกยาก ไปแล้ว นะเต็ก อันนี้จะถมเต็มนี่เลยป่ะครับ อ๋อ ครับ มันไม่เสมอกันเนอะ เฮ้ย รถข่อย โอ้ <laughs> เจ้าก็มาแกล้งนะข่อยหลาย เอารถออกกันด้วย <laughs> เองชอบทำบาปผม ไอ้บาปผมโพดเจ้าเนี่ย เป็นรถข่อยบ่มีคุณค่า เออ นั่น เออ ฮะ
ไม่เสมอ
การจังไดคือบ่เสมอวะ
ไม่ได้ขับโดนเนาะ หยุดงานอะไรวะ
โอ้ย หยุดสองมื้อเนี่ย ฮะ หยุดงานสองมื้อเจ้าดันมาเป็นเลย สุดได้วะ
จักสูตร 4600
มึงครับ ทุกคนคิดว่าเสมอไหม เดี๋ยวต้องรอดูตอนเก็บงานนะ
เก็บยากนิดหน่อย ดินเหนียว
ใช่ไหม มันผสมดินทรายด้วยเนาะ
ใช่ มันเหนียว มันยิ่งเหยียบยิ่งแน่น
อ๋อ นี่นะ เวลามันแข็งปุ๊บแล้วมันกดไปกดยากใช่ไหม
ถ้าเหยียบหลายรอบแน่น
อ๋อ เจ้าก็เอารถไถติดปีกแล้วกรีดเอา ฮะ
ทำให้ดูหน่อย
เคบ่
โอเค โอเค
เค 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 เค
ตรงนี้ก็ประมาณ 300 เที่ยวครับ
ก็ 300 เที่ยวนะ เขาจะถมสูงประมาณนี้เนาะ
ประมาณ 150 เซนครับ
สูงประมาณ 150 เซน
ใช่
150 เซน
เท่านี้แหละ
ก็ประมาณเมตรกว่าๆ เนาะ 100 ก็เมตรหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ดิ
เมตรครึ่ง <laughs> พี่นะครับ <laughs> ไก่อย่าไปยุ่ใส่เนี่ย
เออ ไก่มีปีกบินออกอย่างนี้
อ๋อ ดีแล้ว รถไถบ่มีปีกครับ
ก็หยุดงาน 2 วันเพิ่งเสี่ยเกาะ
ใครมา เอาเสี่ยเกาะมาแล้วบ่
จำเสียงรถตัวเองไม่ได้บ่ รถแรงนี่นี่
ปะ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 
รถแรงประจำทีมงาน
รถแรงประจำทีมงาน
เขาให้ขับรถหกล้อวันเดียวเองว่ะ
เป็นไร
กลัวรถห้าง
กลัวรถห้าง <laughs> ไปว่า
อ๋อ พูดเล่น โอ้ย
เดี๋ยวเสี่ยเกาะมาละ เสี่ยเกาะมาละ
จะได้จมไหม
ไม่จม ดินย่างแข็งเนาะ เจ้าก็อย่าบอกให้จมมาเนาะ สุดได้เนี่ย เจ้าจะบอกให้รถข่อยจมยังไง เอา มีแบบ
2,000 2,000 เน่ เน่ 2,000 เน่ 2,000
เออ ไปทางไหน ไปทางไหนนั่น
ซ้ายมา
ถึงบ่ เอา จะมาถึงไหม เอา มาถูกไหม
ซ้าย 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 ซ้าย
อ้าว ถูกอยู่ ถูกอยู่
ซ้ายค่ะ ซ้ายค่ะ ขวาเลย ขวาเลย ตรงมา ตรงมา
เออ
ขวา ขวา ขวา
ใช้เสียงหน่อย ใช้เสียงหน่อย เออ
ตรง ยาว ตรง ตรง ตรงมา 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 ตรงมา
โอ้โหใส่เยอะใส่เยอะเอามีดัดกระจกให้ด้วย เอ๊ะ <laughs> เออ เอา ไป เอิง แล้ว <laughs> เอาอีกเอาอีก
กว่าท้ายมันดังทำงานไม่ได้ครับผม
เออ ไอตัวล็อกปากนกแก้วมันหักกันหนึ่งนะมันเป็นเหล็ก ต้องไปทำใหม่ อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ให้เซกทำงานก่อนไอ